และต่อจากนี้ไปหลายคนคงอยากดูเต็มทีเราก็ไม่อยากให้ท่านยืนขาแข็งเป็นแง่งกิงบอกว่าจะได้ดูก็ต้องได้ดูบอกมีของเด็ดก็ต้องมีของเด็ดขอเลี่ยนเชิญคุณธยาทิพสุวรรณและคุณนัทพลทิพสุวรรณค่ะขอเชิญค่ะไม่ต้องขมแมวพุงทำเป็นขมแมวพุงอ้วนก็บอกว่าอ้วนเอาละค่ะคุณธยาแล้วก็คุณนัทพลทิพสุวรรณนี่ก็ เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เอาไมคคุณฟไปอันนี้อันนี้อันนี้ค่ะพี่ขาพี่ขาอย่าไปมือซนพี่ซนพี่คนนี้นะคะทั้งสองคนนี้อยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวให้คุณธยาเล่าให้ฟังให้คุณธยากับคุณนัทพลเล่าก่อนพอเล่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็จะเปิดคลิปให้ดูกันค่ะเรียนเชิญคุณธยาก่อนค่ะสวัสดีค่ะพี่ปองสวัสดีมวลมหาประชาชนหัวใจรักชาติ เวทีปทุมวันและทุกๆเวทีนะคะก็ไปเป็นไงมาไงใช่ไหมคะก็คืออย่างตอนเช้าเนี่ยเราไปด้วยกันเป็นภารกิจที่ไปเรียกร้องความเป็นธรรมที่สตชเสร็จภารกิจก็ประมาณช่วงบ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสาแล้วนะคะระหว่างนั้นเราสองคนก็กำลังจะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านก็มีเพื่อนส่งเข้ามาในกรุ๊ปบอกว่าคุณหญิงพจมาช้อปปิ้งอยู่ ที่หลุยวีตองเอ็มโพเรียมนะเราก็กําลังจะใกล้บ้านแล้วเอ็มโพเรียมก็อยู่ใกล้บ้านก็เลยบอกเอ้ยเอาไงดีเราไปดูกันด้วยตาไหมในใจตอนนั้นก็คิดว่าคือเรามาจากบรรยากาศที่เศร้าสลดสองสามวันนี้ก็เศร้าสลดกันมาตลอดแล้วก็บรรยากาศที่ทุกคนแต่งดําที่หน้าสอตอชอเราก็ยังอยู่ในความเศราศ้าเสียใจแทนครอบครัวที่สูญเสียเราก็คิดว่าเอ๊ะ ผู้หญิงคนหนึ่งยังไปเดินช้อปปิ้งได้อยู่อีกเหรอในขณะที่บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เพิ่งมีเหตุยิงกันทำร้ายกันขนาดนี้ก็เลยคุยกับพี่ตั้นว่าเข้าไปดูซิว่าใช่พจมานจริงๆหรือเปล่าแค่นี้มีมีภาพอยู่นะคะเพื่อนส่งภาพนี้เข้าไปแต่แต่ก็ไม่ชัดนักนะคะ นี่เป็นภาพร้านหรือชีวิตตองทีเอ็มพอเรียค่ะแล้วก็ที่วงกลมอยู่นั้นก็คือคุณหญิงพรจ้ามาซึ่งพอเราเห็นแค่กระบังลมแล้วก็รู้แล้วว่าคุณหญิงพจมานเห็นกระบังยื่นออกมาจากขอบประตูนิดนึงเห็นไหมคะเอาละอาต่อไปค่ะแล้วก็เราก็เลยเอ๊ใช่คุณหญิงพจมานจริงแบบก็เลยไปดูกันด้วยตาเลยดีกว่าก็เลยเข้าไปถึงปุ๊บ แกก็อวนสามีไปเวลาติดคุกจะได้ไปพร้อมกันถูกก็จะได้ไปอยู่กับพี่ฟองด้วยโจสามีไปแล้วก็ไปเอ็มเอรเรียมเลยเอ็มเอรเียมแล้วตอนนั้นเพื่อนก็บอกว่าออกจากหลุยสวีตองแล้วไปเข้าแอมเอสชั้นหนึ่งใช่เราก็เดินไปดูมีหรือเปล่าไปล้าก็บอกวออกมาแล้วอีกแอมเอสบอกว่าออกไปแล้วค่ะก็ ไม่เห็นที่ i s. <S <S อ s มสเราเราเข้าไปดูแต่ไม่เห็นไม่ได้เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่แต่เราไม่ไม่เห็นเราก็เลยเดินขึ้นไปคิดว่าเขาน่าจะอยู่แถวแถวนั้นแหละนะคะแล้วตอนหลังก็เอ๊ะดูสักครู่ไม่เจอละก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ใช่หรือว่ากลับไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับพี่ตั้นว่าก็กลับเถอะพี่ตั้นบอกเฮ้ยเจอแล้วโทรเข้ามาคือตอนนั้นคุยโทรศัพท์กันเพราะแยกกันเดินพี่ตั้นบอกอเจอแล้วคือคุณธยาไปทางนึงคุณ,ณ,ณนัทพลไปทางนึงไปช่วยกันดูว่าอยู่ตรงไหน จากร้านหลุยชวิตตองไม่เจอแล้วไปที่แอรเมสแอเมสก็ <MS. S 2> ไม่เจอํจำลังจะกลับโทรหาสาม,มีสาม,มีบอกเจอแล้วไปเจอที่ไหนคะก็เจอที่ร้านขายเสื้อผ้านะครับอยู่อยู่ที่ชั้นสองอ๋อคุณนัทพลขึ้นชั้นสอง,สองคุณตยาอยู่ชั้นหนึ่งใช่ไปเจอที่ร้านอะไรคะผมจําชื่อร้านไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นเสื้อผ้าผู้สูงอายุหน่อย <laughs> ขอโทษนะครับ <laughs> เป็นความจริงเป็นความจริงจ้กที่แรกผมผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่า เดินมองอยู่ก็ไม่เห็นมีคนเดินซึ่งแปลกมากวันนี้ไม่มีคนเดินช้อปปิ้งเลยพอดีเห็นผู้ชายคนนึงยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็มีหูฟังค้อยลงมาผมก็คิดว่าเอ้คนนี้น่าจะเป็นรอปภนะครับแต่งชุดธรรมดาพอหันมองไปอีกทางหนึ่งก็มีรอปภคนหนึ่งใส่หูฟังเหมือนกันผมก็โทรบอกยี่บอกว่าฉันเจอแล้วแต่ว่าไม่รู้อยู่ร้านไหนเนี่ยก็มองเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้านี้ก็เห็นผู้หญิงอยู่สามสี่คน ผมต้องเรียนตรงๆว่าผมจําไม่ได้นะครับผมจําไม่ได้เพราะว่าใส่แว่นตาดําแล้วก็มัดผม<อ>นะครับกระบังก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็พอดีอีฟเ็าเดินมาอีฟเขาเดินมาก็ผมก็รออยู่หน้าร้านนะครับเขาก็ตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากร้านนะครับแล้วก็ลงบันไดเลื่อนในหนึ่งหนึ่งนาทีนั้นอ่ะหนึ่งวิสิบวินาทีนั้นอ่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเป่านกหวีดหรือไม่เป่านกหวีดเนี่ยผมคิดถึงผลบวกและผลลบกับการที่จะเป่านกหวีดใส่คุณหญิงพจมานมนะครับเพราะผมทราบว่ามีทั้งผลกระทรบที่อาจจะเกิดขึ้นรุนแรงนะครับแต่เหตุผลที่ผมตัดสินใจเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นหนึ่งคนและผมคิดว่าอาจจะเป็นคนเดียว ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการใช้อาวุธสงครามทําให้มีเด็กเยาวชนเสียชีวิตเนี่ยมีกองทัพเสื้อแดงที่ฮึกเขิสามารถทําให้คุณทักษิณเนี่ยหยุดได้หรือผมดิดหน้า,าต่อไปได้ใช่<อ>ผมคิดอย่างงาั้นผมคิดว่าคุณหญิงพขจะมาเนี่ยมีพลังพอ,อใช่<อ>แล้วคุณหญิงเป็นคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการของรัฐบาลน,นะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณหญิงเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ทราบถึงการเคลื่อนไหวของนปช แล้วก็ทราบถึงการเคลื่อนไหวของของรัฐบาลทั้งหมดว่ากําลังทําอะไรอยู่ก็เลยตัดสินใจว่าต้องเป่านกวีดทั้งทั้งจริงแล้วตอนนั้นเราก็เป็นแกนนำถูกไหมครับถ้าทําอย่างนี้มันก็เสียหายอาจจะไม่เหมาะสมแต่เหมาะสมครับเพราะว่า,าเราส่งสัญ,ญญาณให้คุณหญิงส่งต่อไปถึงคุณทักษิณว่าตอนนี้คนในประเทศไทย รับไม่ได้แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเราอารยะขัดขืนอย่างมีอารยะก็คือตอนนั้นคุณหญิงกําลังเดินลงบันไดเลื่อนครับก็เดินลงบันไดเลื่อนแล้วก็พอผมเห็นมันก็เริ่มเริ่มเป่าแล้วอ๋อคุณยตพลเริ่มเป่าแล้วครับเริ่มเป่าตอนนี้ก็คุณยตพลก็อยู่อยู่บนชั้นสองอยู่แล้วพอตัดสินใจได้พอตัดสินใจเพะเขาเป่าเห็นคุณหญิงกําลังลงบันไดป่ะก็คุณหญิงนะครับผมอยู่ข้างบนอีฟก็เดินเดินไปข้างหน้า ที่ที่ลูกสอนชี้นั่นคือคุณหญิงที่มัดผมแล้วใส่แว่นแต่แปลกนะปกติเขาจะปล่อยผมนะเขาจะเนี้ยมาใช่มัดผมนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะคุณนัทพลคือคนผู้ชายใส่เสื้อดำใช่ครับแล้วก็มีเข้ามีการใส่ชุดสีขาวเสื้อเสื้อขาวครับที่ที่อยู่ที่อยู่ปลายบันไดนั่นใช่ไหมคะค่ะก็คือคุณหญิงลงไปบันไดแล้วกําลังจะเลี้ยวซ้ายคุณนัทพลเริ่มเป่าครับก็เริ่มเป่าตรงนั้นเลยครับดังไหมคะสุดแรงเดี๋ยวลองฟังดูดังเอาละไปดูคลิปกันค่ะ ขอคลิปเลยค่ะรอเลือดเลย หมวกสาวพ่ชุตทยาอันนี้เขาขึ้นรถเลยพ่นพ่นแกใส่เี๊เป่าต่อมีคนคว้างหมวกใส่คว่างหมวกใส่มีคนคว้างหมวกใส่พุชิตธยา ตอนนั้นคุณทยาขึ้นไปชั้นสองด้วยอยู่ตลอดค่ะก็อยู่ตั้งแต่หมวกสีขาวเจอเขเรียกใช่เจอก็เรียกขึ้นมาให้ขึ้นไปแต่าตัดสินใจว่าเอาละเราจะต้องอายะขัดขืนการก็เข้ามาเลยมาบล็อกเราอย่างนี้บอกทำอะไรหยุดทำหยุดทำเราก็บอกเราไม่มีอาวุธเรามีแต่นกหวีดอันเนี้ยอันเดียวแล้วก็เป่าใส่ใส่การแล้วก็เป่ามาตลอดที่เป็นเสียงเนี่ยค่ะก็บอกว่านี่คืออายะขัดขืนไม่มีอาวุธไอ้กันสองคนสามีภรรยาเองเหรอคะ ใช่แล้วก็มีมีคนผู้ติดตามีคนนึงที่ทิกถ่ายให้ก็คือเป็นกันสามคนเองตัดสินใจที่จะทําเรื่องพวกนี้แล้วไม่กลัวกาศได้กลัวผู้ติดตามอะไรคะมีครับผมมีผู้ติดตามอีกสองคนแต่เขาคิดว่าของเขาก็มีมากกว่าเ็เยอะกว่าเพราะดูแล้วเขาเยอะกว่าก็ไม่กลัวครับมาถึงตรงนี้ไม่กลัวอะไรแล้วครับแต่แต่แต่เห็นเลยนะคะเห็นเลยว่าคุณหญิงปัจจุบันวิ่งอ่ะ คือไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนนี้จะวิ่งหมีนกหวีดวอ่ะเมื่อกี้ภาพจับไม่ทันระหว่างที่เราเป่าเนี่ยท้องลงมาไดสองชั้นอุดหูเลยอุดหูไปตลอดทางคุณหญิงเอามืออุดหูอ่ะ่ใช่ใช่คือเรากําลังจะส่งสัญญาณให้คุณหญิงรู้ว่าถ้ายังไม่หยุดการกระทําแบบนี้เขาจะเดินอยู่บนท้องถนนในกรุงเทพในที่ไหนไหนในประเทศไทยไม่ได้เขาจะต้องโดนนกหวีดและถ้าแกนนําทําให้เป็นตัวอย่างเชื่อว่าต่อไปคุณหญิงเดินที่ไหนทุกคนเป่าเหมือนกันหมดแน่นอน ทุกคนเป่ามันจะหมดแน่นอนอันนี้เป็นตัวอย่างเราจะไม่ทําร้ายใครไม่บริพาทไม่พนุสวาจารเราเพียงแต่ยืนนิ่ง,งๆเราวก็เป่านกหวีใส่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเรารับคุณไม่ได้อีกต่อไปประเทศของเราไม่ต้องการการแบ่งแยกและไม่ต้องการการแตกแ,แยกเราต้องการความสมัครสมานสามัคมค,ค,คีการเมืองคิดต่างได้แต่ไม่ต้องมาประหัดประหารฆ่ากาันหรือเผาบ้านเผา,ผาเมืองนี่ก็เป็นคลิปนะคะพอหลังจากจากที่เขาเวื้องหมวกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไปคะ ก็เพื่องหมวกกลับไปให้เขาค่ะเพื่องหมวกกลับใช่ก็แต่ก็เกืสูงอายุเขาก็รีบบอกเลยว่าอย่าทําอะไรผู้สูงอายุนะแล้วก็เลยบอกว่า ไม่ทาอะไรหรอกแต่ถ้าอยากจะไปก็ไปเป็นขี้ข้าทักษิณต่อไปโอก็เลยบอกเขาแบบนั้นใช่แล้วปรคนที่อยู่แถวนั้นนี่ก็มาปรอบมือให้กําลังใจเต็มไปหมดเลยออกมากจากจากข้างนอกเต็มไปหมดแต่เขาอาจจะไม่ได้มีนกหวีดอยู่ตอนนั้นแต่ทุกทุกคนมาบอกขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วถ้าเจออีกทําอีกนะคะแล้วค่ะโอ้โหได้ยินมหวังหวังว่าสัญญาณตรงนี้นะครับคุณหญิงพชมาจะเอาไปบอกคุณทักษิณแล้วทําให้คุณทักษิณหยุดนะครับแต่ถ้าอบอก เป็นอีกวิธีหนึ่งทําให้คุณทักษิณโกรธมากขึ้นเนี่ยแน่นอนความรุนแรงก็จะเกิดขึ้นก็ <c oughs> หวังว่าคุณเพัจมานเนี่ยคงจะเอาสัญญาณที่ดีๆจากพวกเราเนี่ยไปบอกคุณทักษิณและทําให้คุณทักษิณหยุดค่ะ <c oughs> ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณนัทพลและคุณธยาทิพย์สวุวรรณนะคะสําหรับคลิปเด็ดๆนะคะความใจกล้าของสามีภรรยาคู่นี้แล้วกล้าด้วยสติด้วยความคิดด้วยไม่ใช่ปรีพามทาด้วยอารมณ์คือเป็นการทําด้วยการใช้สติยั้งคิดแล้วทบทวนแล้วรอบครอบแล้วมีเหตุและมีผลในการที่ทําสิ่งนี้ลงไปเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อสังคมว่าเราไม่ต้องใช้กําลังไม่ต้องใช้ความรุนแรงเราใช้อารยะขัดขืนนี่แหละคะ่ะนกหวีดกรีดหัวใจอย่างที่คุณธยาบอกคู้หญิง จะมาเอามืออุดหูแล้ววิ่งหนีอ่ะเมื่อกี้เห็นวิ่งเลยนะคะเชื่อเชื่อมั่นว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เขาต้องคิดแล้วว่าเขาะจะอยู่ในประเทศไทยได้อย่างไรเราไม่ใช้ความรุนแรงแต่นี่คือการกดดันทางสังคมถ้าพี่น้องเจอใครที่ยังคิดว่ารับใช้ระบอบทักษิณอยู่อย่าไปใช้ความรุนแรงมีแค่นกอีดอันเดียวกดดันไปเขาอยู่ไม่ได้แน่นอนดะฉันคุณนัทพลสรุปสําหรับคืนวันนี้ค่ะก็อย่างที่เปลี่ยนให้ช้าเมื่อสักครู่นะครับ ถึงเวลาที่เราต้องออกมายืนเพื่อประเทศของเรา <c oughs> ครับไม่ต้องกลัวอะไรครับเราทําในสิ่งที่ถูกต้อง <c oughs> เราชนะแน่นอนครับ <c oughs> ขอบคุณมากขอเสียงปลบมือกับคุณนัทพลค่ะการนำกปรปปศและคุณทยาทิพสุวรรณค่ะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ